สวัสดีพี่ๆ สายหลวงพ่อเปิ่น สายนครปฐม วัดบางพระ วันนี้พามาดูตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่น หรือว่าตะกรุดหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ดอกนี้เลย นี่ ปี 43 นะครับ เสือขนเสือโผล่แบบนี้เลย ส่องให้ดูนะ สวยๆแบบนี้เลยครับ อันนี้หนังเป็นขนเสือนะ
เขาอยู่กับสองคนผัวเมียเขาโทรมาน้อยใจอยู่
สวยๆแบบนี้เลย ดอกละ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ หลักร้อย สวยๆอย่างนี้เลย ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ